มาดูมุมมองฝรั่งว่าเขามองประเทศไทยยังไงบ้าง ระหว่างไทยกับมาเลเซีย สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา สิบโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปเนี่ยครับพี่น้องผมจะเอาเรื่องมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังหรือว่านำเสนอนะครับ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะครับ มีฝรั่งคนหนึ่งนะครับเป็นนักเป็นทั้งนักท่องเที่ยว แล้วก็เป็นทั้งยูทูบเบอร์มีคนติดตามเป็นจำนวนมากนะครับ เขามีการ รีวิวหลายประเทศนะครับที่เขาไปเที่ยวมา แล้วก็เคยมาเที่ยวประเทศไทยบ่อย แล้วก็ไปเที่ยวมาเลเซียในอาเซียนนี่คือเข้าไปหลายประเทศนะครับเกือบทั่วโลกนั่นแหละครับที่เขาไปมาเนาะ เพราะว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์ ทีนี้คือเขาเปรียบเทียบนะครับมันน่าสนใจนะครับเขาเปรียบเทียบระหว่างประเทศไทยกับมาเลเซียนี่ มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง นะครับแล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนที่ฟังคลิปนี้หรือเนื้อหานี้นะครับ มีความคิดเห็นยังไงตรงใจหรือไม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับทุกคน เขา พูดในช่อง YouTube ของเขาเนาะเราไม่สามารถที่จะเอาคลิปเขามาลงได้เนาะเราก็แคปหน้าจอ แล้วก็เนื้อหาที่เขาพูดนะครับว่าเขาพูดยังไงนะฮะ เขาบอกว่า what country is best ประเทศไหนดีที่สุดนะครับระหว่างมาเลเซีย กับประเทศไทย ในฐานะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ต่างชาติตามที่ไปมา ถ้าพูดถึงเรื่องอาหาร คะแนนเต็มสิบให้ประเทศไทยเก้ามาเลเซีย แปดจุดห้า อ่าเรื่องเงินนะครับน่าจะหมายถึงเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับในการเที่ยวในประเทศระหว่างไทยกับมาเลเซีย อ่าประเทศไทย เก้าจุดห้า นะครับอ่านี่คือหมายถึง save กว่านะครับอ่าค่าใช้จ่าย เก้าจุดห้า ในสิบคะแนนเต็ม ของมาเลเซีย เก้า ในสิบนะครับถือว่าประเทศไทยดีกว่าระหว่างอาหารแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะฮะ แต่เรื่องความปลอดภัยเนี่ยประเทศไทยนะครับ safety เก้า ในสิบนะครับมาเลเซีย สิบ สิบ อ่าเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเรื่องธรรมชาติ อ่านะครับแหล่งท่องเที่ยวอากาศเป็นยังไงนะครับ ก็ที่มาเลเซียเนี่ยคือ แปดจุดห้า ประเทศไทย เก้าจุดห้ ห้า แล้วก็หมายถึงเรื่องผู้คนนะครับ ประเทศไทย เจ็ด ใน สิบ โอ้คะแนนนี้ต่ำลงมานะครับ อ่าเก้าใน สิบ ให้กับมาเลเซียนะครับอ่าอันนี้คือยกประเด็นในที่เขาพูดมันก็ยาวเนาะนะครับทุกคน แต่ว่าผมจะมาอธิบายให้ฟัง แล้วก็ เอฟ ซี มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อ่ามันมีข้อดีข้อเสียทุกประเทศนะครับ แต่เราก็ต้องยอมรับความคิดเห็นเขาก็เป็นนักท่องเที่ยวจริงๆเนาะนะครับ ทีนี้คือเรื่องอาหารเนี่ยคือยอมรับนะครับ ยอมรับ อันนี้คือตรงใจผมนะ เรื่องอาหารเนี่ย ประเทศไทยอาหารจะถูกปากต่างชาติมากกว่าที่มาเลเซีย เพราะว่าอาหารไทยมันก็ขึ้นชื่อเนาะนักท่องเที่ยวก็ชอบไปนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายถ้าเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างไทยกับมาเลเซียเนี่ยก็ต้องประเทศไทยก็ต้องถูกกว่าอยู่แล้ว ผมก็เคยไปเที่ยวที่มาเลเซีย อ่านะครับขนาดค่ารถไฟในประเทศมาเลเซียยังแพงกว่าแล้วนะครับ ทีนี้คือเรื่อง ความปลอดภัยเนี่ย ตรงนี้ก็ถูกต้องครับ อันนี้ความเนี่ยอันนี้นี่ความคิดผมนะแต่ว่าส่วน เอฟ ซี ผมไม่ทราบนะฮะ แต่เรื่องความปลอดภัยเนี่ยผมคิดว่านักท่องเที่ยวหรือต่างชาติเขาน่าจะมองคล้ายๆกันนะครับมองภาพลักษณ์สื่อออกไปนะครับอ่ามันอาจจะเป็นข่าว อ่าถ้าเราไปเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยคือเข้าใจไหมครับว่ามันมีข่าว คือคนตีกันมีเรื่องกันต่างชาติตีกับคนไทยค่อนข้างจะมากกว่าประเทศมาเลเซีย หรือประเทศฟิลิปปินส์หรือเวียดนาม เราก็จะไม่ค่อยเห็นข่าวเท่ากับประเทศไทยนะครับในช่วงหลังๆมานี่คือคือฝรั่งเนี่ยครับทุกคนเข้าเข้าใจไหมว่าฝรั่งเขาไม่ได้มาฟังเหตุผลนะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคนไทยกับนักท่องเที่ยวถึงตีกันมีเรื่องกันตาม สุขุมวิทสิบเอ็ดบ้างนะครับที่ภูเก็ตบ้างที่อะไรแหล่งท่องเที่ยวเนาะฝรั่งเขาไม่ได้มาอ่านคอมเมนต์หรือว่าไม่ได้มาอ่านเนื้อหาแบบชัดเจนไงเขารู้แต่ว่าข่าวโอ้คนไทยตีกับนักท่องเที่ยว มันก็เลยกลายเป็นภาพหนึ่งที่ออกไปแล้วมันไม่ดี นะครับไม่ได้มาฟังเหตุผลว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีเรื่องกันนะครับ อันนี้นี่คือถูกนะครับเพราะว่าที่ประเทศไทยค่อนข้างจะมากกว่า นะครับ ที่มาเลเซียไม่ค่อยมีข่าวแบบนี้น้อยมากๆนะครับถ้าเปรียบเทียบคือน้อยกว่าไทย อันนี้คือท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ทีนี้เรื่องธรรมชาตินะครับอ่าเรื่องธรรมชาติอากาศแหล่งท่องเที่ยวนะครับอ่าที่ประเทศไทย เก้าจุดห้า นะครับดีกว่ามาเลเซียตัวนี้ก็ถูกต้องเห็นไหมนักท่องเที่ยวถึงหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวเมืองไทย เพราะอาหารเพราะอากาศธรรมชาติดีกว่าแหล่งท่องเที่ยวมันเยอะกว่านะครับ ทีนี้เรื่องผู้คนนะครับอ่า people นะครับเจ็ดในสิบมาเลเซียเก้าในสิบ ตามที่ผมไปฟังในคลิปเขานะ นะครับเขาน่าจะหมายถึงว่าทัศนคตินะครับ ทัศนคติหรือว่า attitude นะครับหมายถึงว่า ปฏิกิริยา เวลาที่ต่อนักท่องเที่ยวต่างชาติเนาะไปเที่ยว คือเขามีความคิดว่า ราคาเนี่ยนะครับราคาในการขายเนาะบางทีคนขายนี่อาจจะมองต่างชาติ อีกราคาหนึ่งในความคิดเขาอะนะครับ เพราะว่ามันมีจริงๆนะทุกคนมันมีจริงๆเห็นไหมครับ ที่ว่าไก่ทอดหาดใหญ่ที่มีข่าวเนาะ นะครับ แล้วก็มีการคืนเงินนักท่องเที่ยว นะครับ ไก่ทอดหาดใหญ่ห้าร้อยกว่าบาท นะครับ ทีนี้มาเจ้าของร้านก็บอกว่าคิดเงินผิด ติดต่อไปที่คนเกาหลีขอคืนเงินจริงๆแล้วมันแค่สามร้อยกว่าบาท ไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับ มันเกิดขึ้นหลายครั้งหมายถึงว่าในร้านอื่นๆ ถ้าเปรียบเทียบใส่กับมาเลเซีย เรื่องราคามันค่อนข้างจะชัดเจน นะครับ ที่เมืองไทยมันก็จะมีคนหากินแบบนี้ก็มี นะครับ อันนี้ถ้าเปรียบเทียบใส่กับมาเลเซียนะครับ แล้วอีกอย่าง อ่าทัศนคติแบบนี้ผมมองว่ามัน มันก็มีส่วนจริงนะนะครับ มันก็มีส่วนจริง เพราะว่าคือนะครับพี่น้องคนไทยเองเนาะหรือว่าผมก็เคยอยู่เมืองไทยเนาะทุกคนตอนนี้เราพูดกันตรงๆนะ เวลาเราไปสวนจตุจักรนะครับ ไปสวนจตุจักรหรือไปสะพานควายนะครับ พี่น้อง สังเกตไหมนักท่องเที่ยวต่างชาติบ้างคนไทยเองบ้างนะครับ ขึ้นมาจากรถไฟฟ้านี่ขึ้นมาจากรถไฟฟ้าปุ๊บ อ่าเวลาจะไปหมอชิตอย่างนี้ครับ ก็จะมีกลุ่มวินมอไซค์วินผีนะครับอ่า มา อ่าจะรับไปส่งที่หมอชิตนะครับ รับไปส่งที่หมอชิต ราคามันแพงผิดปกติ นะครับ แต่ที่นี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็พยายามปราบปราม แต่มันก็ไม่ไม่หมดไปนะ อ่า คือถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะครับ คนไทยกับต่างจังหวัด ก็ยิ่งคือตกเป็นเหยื่อนะครับ พวกวินแบบนี้นะครับ นั่งรถจากอ่า อ่า เอ็ม อาร์ ที นะครับ สถานีรถรถไฟฟ้าเนาะขึ้นมาปุ๊บ วินก็จะมายืนรอนะครับ รับไปส่งร้อยกว่าบาทแปดสิบบาทร้อยกว่าบาททั้งที่มันไม่ไกลเลยไม่ ขับไปไม่เกินสามนาที สูงสุดนะครับ มันใกล้ๆเต็มที่ถ้าตามวินปกติทั่วๆไปก็จะประมาณอ่าสามสิบบาทยี่สิบบาท ตอนนี้ชาร์จไปประมาณร้อยกว่าบาท อ่าทีนี้เราก็ไม่รู้นะขนาดว่าคนไทยเราเองยังโดนในลักษณะนี้ แล้วไม่รู้ว่าฝรั่งที่มันขึ้นนะครับ ไปไม่รู้ว่าวินมอไซค์กลุ่มนี้เนี่ยคือคิดกับเขาประมาณเท่าไหร่ อ่าร้อยห้าสิบหรือสองร้อยเราก็ไม่รู้นะครับอันอันนี้แหละครับผมถึงบอกว่าคือในแบบนี้นะครับในมาเลเซียมันไม่มีไง นะครับฝรั่งก็เลยอาจจะมาเหมารวมในลักษณะนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับอ่าแต่ในที่สุดเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าจุดดีของประเทศไทยก็คืออาหาร กับแหล่งท่องเที่ยว มันก็เลยทำให้คนเข้ามาเที่ยวเยอะอยู่ดี ไม่ว่าจะปัญหาใดๆนะครับอ่า แต่ว่าสิ่งที่ประเทศไทยนะครับ สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เรื่อง อ่าเรื่องความปลอดภัยนี่แหละครับ มักจะเกิดขึ้น ค่อนข้างบ่อยกว่าประเทศมาเลเซียหรือหรือประเทศอื่นๆนะครับ อ่าเรื่องความปลอดภัยมันก็มีหลายๆอย่างเนาะทุกคนนะครับถ้าเราจะเหมารวมกันหมดมันก็มีเยอะเพราะว่าต่างชาติเนี่ยคือเสือเขาเสือในข่าวที่มันออกไปไง นะครับอ่าแล้วอีกอย่างนะครับเรื่องอ่าอาจจะเหมารวมเรื่อง อ่าสิทธิเสรีภาพนะครับหมายถึงคนที่มาเที่ยวที่ประเทศไทยนั่นนี่ก็ถูกจับไง ถูกจับบ้างส่งกลับบ้างนั่นนี่ปั๊บมันก็เลยกลายเป็นภาพที่ดูแล้วไม่ปลอดภัย สำหรับคนท่องเที่ยวนะต่างชาติบางคนมันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนมันเจอสถานการณ์แบบไหน แต่ว่าในส่วนของ เนื้อหานะครับยูทูบเบอร์คนนี้หรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติคนนี้ผมว่าที่เขาพูดมานะส่วนส่วนตัวผมนะผมเชื่อนะครับผมเชื่อใน แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อดีข้อเสียของประเทศไทยมันก็มี แต่ที่ประเทศไทยก็ต้องยอมรับว่าคนนิยมมาเที่ยวอยู่ดีนะครับ โอเคครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดแชร์และก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับพี่น้องสวัสดีครับ